เปิดตัวกับฮีโน่175ครับ
เดี๋ยวนี้พูดมีรับไปโรงพยาบาล ไม่รู้ที่ รับไปโรงพยาบาลเดี๋ยววันที่ว่าใต้เดี๋ยวเต้เดี๋ยวว่าเจ้า
ไม่รู้แกตรงนี้มันทอดใช่ปะ
ไปโรงพยาบาลหมอนะไม่รับเดี๋ยว ไปเยี่ยมโรงพยาบาลตัวมึงโตแล้วเดี๋ยว
มาสิ
ตัวมึงกลับมาได้แต่เจ้าไปเต้
ไม่รู้เลยไปคุย
เดี๋ยวเราเปิดได้ไหม หน้าแกเอานิ้วไปโทษเลยแกวะหน้าแกไม่รู้ แกเอานิ้วไปนู่นเลยซึ่งแกไม่รู้หลับเตียน
นั่นไม่เหรอ
ก็ไม่เอาพ่อไปโยเย็บกันนะไม่เย็บ
มาต่อไรเบอร์มันยิบแบบนู้นนี่ <laughs> หาปลื้มไหม ปลอดไปปลอดไป
มาที่กันที่
เดี๋ยวมาเลยไม่โกนไปเดี๋ยวล้าง
บดมากันนะ เลือกมันปล่อยแล้วจะเรื่องแค่ดูอยู่ที่
เรามาดูคันที่2ครับ อ๋อคันนี้ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้วครับ NPR 130แรงม้าครับ เอาวัวกาวนะเอ้ยเอาตายกาวอัน ไป มาแล้วครับ NPR 130แรงม้า นี่ ต่อมา โอ้ ไม่ได้ถ่ายรางวัลแล้วครับปวดนี้ไม่เคยเห็นรางวัลละ103แรงม้าคันนี้ NPR 130 ELF ครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยจะเห็นนะหัวนี้หายากหน่อย ไปตรงไปเลย ไปเลยไหนวะ
ตั้งวิดีโอเด็กน้อยนู้
ว่าตายไม่เปิด เครื่อง103ไหมเนี่ยคันนี้ น่าจะเป็น103แหละ โอเค ถูกกันครับ YouTube แบบผมลง YouTube ลง YouTube แบบ อันนี้กินได้ไหนวะ
นี่เหรอจ้า
เอาเซ่เหรอจ้ามือ อ๋อครับเอาวางเกลือ
กันนั่นคนเลย
ได้ครับมีกันไหมเนี่ยวะยังมีกันไหมครับ ไม่กันไหม อ้าวโอเคครับรอ แรงแรงแรง <laughs> โอเคครับ ทุกกันครับทุกกันลงยูทูบแบบผม โอเคครับคนขับใจดีนะครับโอเคยินดีเลยครับ ได้ครับผม100 403เหรอ ใช่เหรอ103หรือเปล่าหรือเปล่าไม่ฟังไม่ได้สับ <laughs> วางเครื่องเหรอ โอ้103นี่ครับพี่หนุ่ม2 คันพี่นิก นี่20กระบะสูงกับพี่หนุ่มครับ พี่หมูพี่หมูพี่หมู พี่หนุ่ม ผู้ที่พงโอ้พี่หนุ่มล้างมาเอาฝาครอบ อ๋อไม่น่ามันจะมีครับ20 20แม่ ได้จะคอยไป อู้ทีมงานนี้เด็ดจริงครับ ตอนนี้มาพักกินข้าวนะครับ โดทีมนู่นเลยเยอะ พอดีก็มาลุยต่อครับผมหลังจากที่เราได้ดูนะ พี่หนุ่มซื้อข้าวแล้วจะเดินทางต่อแล้วมาซื้อกับข้าวเมื่อกี้ เราไปถ่ายทักทายเมื่อกี้ ไปวิ่งเขาเจียนะครับทีมนึง อีสุของพี่หนุ่มนะครับ เรามาดูทีมเราต่อ เมกา ไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งรถแล้วก็เสร็จแล้วครับแล้วก็จบคลิปนะครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งคันครับแม่นันนี้จะได้หาครับ210นี่ครับ FRR นี่ มาแล้วคันนี้เคยผ่านนะแต่ไม่เคยถ่ายครับนี่ ท่อ ครับ20 20 20 210แรงม้า FRR เฟืองอะไรเนาะตัวนี้ต้องถามพี่คนขับครับ นี่ ไปถอยไปเลย20 20เมื่อกี้175นะแต่นี่เป็น210 10แรงอยู่แล้ว โอเค <laughs> ไหนวะตัวนี้เฟืองอะไรครับ ตัวนี้เฟืองอะไร เฟืองเร็วอ๋อครับโอเค <laughs> แน่นอนครับ เฟืองเร็วครับคันนี้เฟืองเร็ว เฟืองเร็ว อันนี้ไปกินข้าวไหม ไป แรงแรงแรง ไปครับ เฟืองเร็วเฟืองเร็ว ไปกินข้าวต่อ <laughs> อันนี้กินข้าวใช่ไหมไหนวะอ๋อครับ ไปกินข้าวแล้วเสร็จแล้วครบ4เที่ยวก็เป็นการว่าเสร็จแล้วผมเป็นการว่าปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ครับผม <laughs> 210ครับ210ของเราครับผม ไปแล้วไปแล้วไปกินข้าวแล้วผม พักรับประทานอาหารแล้ว ได้เวลาพักเที่ยงครับ เสร็จแล้วครบ4เที่ยวผม